นี่ภูผาของครับเร็ว ครับรอเร็วครับไปดิไปดิครับครับไปดิ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายภูผาพังโบวี่ครับ สวัสดีครับผมพี่ FC ทุกท่านทุกคนนะครับผม วันนี้เดี๋ยวพามาดูครับผมการละเล่นของพลายภูผาครับผม จะหนักจัดเต็มครับที่ ของที่ เป็นคลองน้ำครับผมเป็นห้วยแต่ห้วยมีแต่ น้ำไม่เยอะนะครับผมมีน้ำนิดๆครับ ห้วยนี้เป็นห้วยที่แข็งแรงครับผม ก็ไม่จมครับ นี่ดูครับทางลงไปครับ นี่ครับทางลงไป นี่ดูครับดูภูผาครับดูภูผาเลยครับ ดู เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ นี่ดูครับดู โอ้โหสุดยอดมากครับ แต่ดูพี่ส้มครับผมพี่ส้มนี่ยืนกินแบบสบายๆเลยครับพี่ส้มโอ พี่ส้มโอครับ ที่คลองน้ำอุดมสมบูรณ์มากเลยครับผม เล่นครับภูผานี่เครียดมากเลยครับ ดูสิครับ นี่ <laughs> ดูครับ โอ้โหดู ครับดู โอ้ ทิ้งตัวนอนแล้วครับผม ดูครับดูแล้ว ทิ้งตัวนอนลงแล้ว ดูพี่ส้มโอหน่อยดิตัวอย่างพี่ส้มโอครับ เหมือนช้างป่าเลยครับผม พี่ส้มโอนี่ เหมือนมากครับผม เหมือนช้างป่าเลย แต่เจ้าภูผานี่ไม่ได้นะครับผม เล่นอย่างเดียวเลย กินข้าวเหนียวเยอะแล้วเล่นอย่างเดียวเลย นี่ ดูสิครับดูสิครับ ดูสิครับดันอย่างแรงครับผม นี่แหละครับผมช้างพายครับผม เขาต้องโชว์พลังเขาครับผม นี่ดูครับดูครับ โชว์พลังเยอะมาก นี่ ดู ครับดู <laughs> ครับ ดูครับดู ดูไปกันนะครับผม ภูผาเอ้ยลูก ตำรวจก็กำลังจะลงไปหาครับผมนี่ บ่อน้ำครับชุ่มฉ่ำเย็นสบายดีมากเลยครับผม นี่ครับ ดูสิครับ บรรยากาศครับผมดีมากเลยครับผม ดู เดี๋ยวจะพา ข้ามน้ำไปหาภูผาครับ ครับดูครับน้ำครับผมเย็นมากครับผม เย็นมากครับผม เย็นมากครับผม เย็นมากครับผมเย็นมากครับ นี่ครับเจ้าของเดินมาครับ บรรยากาศดีมากครับผม นี่ครับ สโบ ดูพี่สโบสิพี่สโบยังไม่เห็นเป็นอะไรเลยครับนี่ สโบนี่ สโบนี่ดูนิ่งมากครับผม ยืนกินอย่างเดียวเลยครับผม ยืนกินแบบอร่อยมากครับผม อร่อยไหมครับ พี่สโบครับ อันนี้หญ้าเยอะมากแล้วครับผม โอ้โหเสียง เคี่ยวนี่อร่อยมากเลยครับดังกรอบกรอบเลยครับผม อร่อยมากๆเลยครับผม ชอบนะครับช้างถ้าได้อยู่แบบนี้ครับผม น้ำบ้าง หญ้าบ้างอย่างนี้ครับ บรรยากาศก็สวยงามบ้างครับผม สวยงามมากครับผม นี่ดูครับ แต่ภูผานี่เล่นอย่างเดียวเลยครับ <laughs> ยังไม่ยอมกินหญ้าเลยครับผม ถ้าเหนื่อยแล้ว ก็กินครับภูผานี่เป็นเด็กครับ เด็กก็จะเล่นอย่างนี้นะครับผม แต่พี่สมโบนี่จะกินให้พุงกลางไปเลยครับผม พี่โอสมโบระวังพุงแตกนะครับ กินเยอะขนาดนี้ ระวังพุงแตกนะครับพี่สมโบ ครับเดี๋ยวเราต้อง ย้ายภูผาที่ใหม่แล้วครับผม งั้นไม่ได้ครับ นี่ก็ต้องย้ายมาที่ใหม่แล้วครับผม <laughs> อยู่ที่เดิมไม่ได้ครับผม นี่แต่มากิน กิ่งปาล์มนะครับผม หลวงตาท่าน ได้เมตตาครับผม ไม่ได้นะ เองนี่ เล่นแรงเกินไป แรงเกินพิกัด ต้องปลูกต้นใหญ่เลยครับนี่ ต้องเอาต้นใหญ่เลย ต้นเล็กไม่ได้ ภูผาไม่ชอบเล็กครับ นู่นพี่สบู่ครับ เห็นแต่หลังนะครับผม นู่นเดี๋ยวซูมให้ดูครับ <laughs> ข้ามมาคนละฝั่งกันแล้วครับ นี่ครับ อาจารย์ได้ เอา ต้นกฐินนะครับผม
ผักกระถินผักกระถิน
กฐินครับผักกฐิน
อ้วนเล่นที่ดินแล้ว
ครับ
เล่นดินเล่นดิน อ้าว ดิน
ภูผานี้ก็ชอบเหมือนกันนะครับผม ต้นกฐินนะครับ
ทาง
ชอบมากครับ การเล่นครับ เพราะว่า อายุ 8-9 ปีนี้ถือว่ายังเด็กนะครับผม ยังไม่ใหญ่นะครับผม เราถือว่ายังเด็กนะครับ วันนี้ครับผมก็ พักกินข้าวกินน้ำกินปลาเสร็จเรียบร้อยก็จะได้เดินทาง ไปอีกนะครับผมไปที่บุรีรัมย์นะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงครึ่งทางครับผมพระอาจารย์ใจดีมากเลยครับผม ดูสิครับผมคุณว่าไม่ได้ทำบาปพระอาจารย์นะครับผมพระอาจารย์แกใจดีครับเมตตาให้น้องภูผาครับผม ขอบพระคุณมากๆนะครับผมพระอาจารย์ครับ
อ้าว
นี่ภูผาของครับเร็ว ครับรอเร็วครับไปดิครับไปดิครับดิครับดิ ครับดูครับ เร็วครับครับไปดิครับครับไปดิ ครับ ขอบคุณครับพระอาจารย์สุภาพ ครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมฝาก ไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมทุกคนด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องพายภูผาพังโบวีด้วยครับผมฝากกด Subscribe ครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องพายภูผาพังโบวีด้วยนะครับผมและทุกช่องนะครับผมฝากเป็นอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องชาวซุ้มท่าทรายของท่าลาดของเราด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับภูผาโบสุงเร็วบ๊ายบายเร็ว โบสุงเร็วโบสุงบนบ๊ายบายดิบ๊ายบาย บ๊ายบายดิบ๊ายบายบ๊ายบายนี่ สวัสดีครับ